สวัสดีครับพี่น้อง Tidploy ครับ วันนี้พามาจอดขายตำบักหุ่งครับ นี่เราหมองเก้าหมองประจำ Tidploy ครับ ทางเข้าตลาดอำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์ที่ประจำ Tidploy เองครับ มามื้อนี้พร้อมแล้วครับ ตามมาแล้วสิพาตำครับ ขนมเป็น10 40 บาทครับ ขอบคุณครับ
น้ำเพียงของเขายังปลาไม่ได้อะ
อะไรครับ หอยมีอยู่ครับพอใส่อยู่ หอยยังพอใส่ครับไว้โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ โอ้ยอย่าพาเป็นหลายหวานเลย สิอยู่แบบสงบสงบได้นี่ กิโลลาบ่ครับ ครับผม 40 25นี่15ครับ อันนี้20 20ทอน80
เป็นเขาซื้อตามบอกว่า เออ
ครับ
เอาตำซั่ว
ตำซั่ว
เผ็ด
ตำซั่วเผ็ด
เพราะว่าหนูปวดหัวหนูก็เลยอยากกินเผ็ด
ได้เลยหายเอาให้หายปวดหัวไปเลย
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นถึงขนาดนั้นไม่ได้เดี๋ยวช็อก
บอก สนากลัวเลยใช่ไหม
เดี๋ยวช็อก
ไม่มั่นใจเลย
เท่าไหร่คะ
30 บาท
30จ่ายไว้ก่อนอย่ามาเอา
เอาจ่ายไว้ช้อปปิ้งได้เลยเดี๋ยวจัดไว้รอ
หนึ่งสอง
ตรงยายเลือกได้เลย
เลือกแล้ว
จ้า
ตำซั่วจ้ะ
ตำซั่วครับ เปรี้ยวหวานเหมือนเดิม
เปรี้ยวหวาน
เลือกก่อนเลย
5 บาทเหมือนเดิม
จ้าเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
หรือว่าจะมีขึ้นราคาบ้างนะก็ไก่แล้วก็ขึ้นนะ
ไม่มีเลยอะไรไม่ขึ้นเลย ยังรองรับซอยลูกค้าได้อยู่ครับ ไม่เอาผักครับ50 บาทครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ชุดนี้ 20 จ้าจ้า
กากมันหน่อยนึงได้ไหม
เอาอันนี้ใส่ด้วยกันได้เนาะ
ได้
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ ปูปลาร้าอย่างเดียวครับ
ไก่ขายยังไง
ไก่ชิ้น5 บาทไม้10 บาทครับ มาเลือกเลย
เอา อะไรจ๊ะ เดี๋ยวดูแยกค่ะได้
ด้านหลังอะไรครับ
ไข่ด้านไข่ด้านไข่หน้ามึน ไม่ใช่ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่องครับ
ไม่ใช่ไข่
ไม่ไข่แผงไข่ดีๆนี่นะครับเอามาเจาะแล้วก็ปรุงเครื่องแล้วก็ใส่ลงไปใหม่
เราตำปู ปลาร้า
นะครับ
ได้
ข้าวเหนียวครับ
เอาข้าวเหนียว
เหนียวเลยครับ สอง เอาเลย
ปูปลาร้า เอาสามเลยก็ได้นะ เอาปูปลาร้า
ครับปูปลาร้าครับ ได้ มาแล้วครับ ตำไทย ไม่เผ็ดแป๊บนึง ตำปูปลาร้าแป๊บ ตำไทย30ครับ
เอาไก่สองไม้
ไก่2ไม้เอาเนื้อไก่เนาะ50จ้า ตอน50 บาทครับขอบคุณครับ
เอาไก่ใหม่หนึ่งจับ
ตำ ซั่วไข่เนาะ
ไข่หนึ่งไก่หนึ่ง
ไข่หนึ่งไก่หนึ่ง60ครับ ขอบคุณครับ ตำถั่วได้แล้วเพิ่มอะไรไหม จ้ะ
เท่าไหร่คะ
ไข่2ไม้เนาะ
ค่ะ
70ครับ70 บาท ครับพอดีครับขอบคุณครับ ตำปลาครับ ครับผมเรียบร้อยแล้ว80 บาทครับ ขอบคุณครับ เลือกก่อนเลย ตำป่าอย่างเดียวครับ40ครับ ขอบคุณครับ ไก่ มาเลย40ครับ ตอน60ครับขอบคุณครับ
นี่ข้าวเหนียวบ่น่ะ
ไม่ใส่น้ำตาล
ของยายก็ตำลาวเนาะ
ตำลาวช
ของตาก็ตำลาวเหมือนกันเนาะ
อบผงชูรสเยอะๆแต่ไม่ต้องเปรี้ยวอันนี้ไม่เท่าใดนี่
จ้า ของยายใส่น้ำตาลไหม
ไม่เอา
ของตาล่ะ
บ่บ่บ่
ไม่เอา
ไม่เอาน้ำตาลเหมือนกัน
อันนี้ว่าไปกินกับส้มตำ
ของยายก่อนผงชูรสเยอะๆของคุณยาย
ไม่เท่าใดนี่ไม่ เท่าใด
มาละ10 บาทครับ
ขายแพงแท้
กะว่าสิขาย15แล้วแหละ ก็สิขายถึกๆจัก15 บาทแล้วแหละ
เนาะ
ครับ นี่แหละนี่แหละราคามาตรฐาน หมูเพิ่นพาขึ้นแล้วเด้แต่ผมบ่ขึ้น
อ่า
เป็นหลายท้อไม่ให้
ยังเอาราคาเดิม
เออ
หาเงินยากอยู่
แม่น
ตำซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ้านเฮานี่แหละ
ครับ แต่ผมรับได้ผมรับได้ ขายมาโดนแล้วทุนหลายแล้วรับได้
เออแม่น
เอาสับที่อยู่ได้
ครับผม
พอนี่ 200พอ
ขายพ่อเด็กหน่อยนักเรียนซื้อน้ำได้นะ5 บาท10 บาท
แม่นเด็กน้อยนักเรียน
เห็นบ่เนี่ยตอนละ5 บาทไม้ละ10 บาทเด็กหน่อยมาข้าวเหนียวห่อหนึงไก่ตอนหนึงเพิ่นก็กินได้ไปโรงเรียนได้ ซอยกันซอยกันเฮา
โอ้ยโคอาสากไหม
นี่แล้ว มันจังถึง
มันเราต้องสร้างอะไรหลายทีเดียวแล้วเลยเนาะ
มันจังแมนครับมันจังถึงของ
อันนี้ก็สองคนก็ติดตามทีเดียวแล้วเลยตัว
มันจังถึงของ
เดี๋ยวเป็นไรอุบาท
บ่กินคนละรสชาติมันก็ต้องแยกตำคือเก่าครับ
เออ
ถ้ากินคนละรสถ้ากินรสเดียวกันนะ
รถเดียวกันรถเดียวกัน
ตำเที่ยว
อันนี้ก็ไม่เท่าใดเลยเนี่ย
เดียวครับ ไม้ละ20ไข่20
15 บาทเลย
หมูพากันขึ้น30เด้ผมยังขาย20อยู่เด้ครับ หมูพากันขึ้น25 30กันแล้ว ไข่น่ะ แต่ผมยังขาย20ทุกอย่างสิขายประหยัดราคาประหยัดก็เขาเลยล่ะ
<laughs>
ผมรับได้อยู่นี่รับได้
แม่นบ่เนาะบัดนี้ตำสมคือบ่ซิมเนาะบัด
นี่แหละลองซิมมันดอก
ฝีมือเรามาต้องซิมแล้วสิ
มันสิแปรครับซิมมันสิแปร
อันนี้น้ำ
อืมแม่น
ซิมไปเรื่อยปรุงไปเรื่อยซิมไปเรื่อยปรุงไปเรื่อยบ่แล้วจักเทื่อ
<laughs>
เชื่อพ่อค้าเถอะ
บ่กล้าเฮ็ดหยังเทื่อ
ฝีมือเชื่อฝีมือเชื่อฝีมือเขาว่า
แม่น อุ้ยสู้รถหลายปะนี่จังได๋ก็แซ่บ
เอาดีไปไหนอะ
50 90 90 ทอน
ค่อยว่ามีข้าวเหนียวบ่ถาม
10มีครับมี
โอ้ยนั่นนั่น
บ่เอาข้าวเหนียว
ครับ มีครับข้าวเหนียวกับมีครับ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจัง 20
ครับ1 2 3 4แบ่ง500เนาะ
ผมจากบ้าน
ครับขอบคุณครับตำบักหุ่ง30 บาทครับ
เออ พอดี พอดี
ข้าวเหนียวน้ำหัวหนึ่งเนาะ
ข้าวเหนียว 20
ข้าวเหนียว20รวมเป็น 50
ขายยังออกอยู่
<laughs>
รถเก่งอุบาทตัว
บ่ใส่น้ำตาลคือกันพะนะรสเดียวกัน
โอ้แม่
เฮ้
ใส่พวกนี้เหรอกันใส่พวกนี้
นี่แหละ ท่านมักสูรสหลายๆแบบนี้แหละถือใจครับ
เอาน้ำเหรอลิงไปดูน้ำ เด็กคนนั้นไม่รู้หายไปไหนแล้วก็เสื้อมานั่ง นั่นรถเก๋งนั้นหรือเปล่าเขาจะเอาน้ำน่ะ แดด พูดหรอกว่า
จ้า จำแล้วว่าใส่น้ำตาลข้าวเหนียว2 50 บาทครับผมตา50ครับพอดีครับขอบคุณครับอย่างไรครับพี่น้องตำบักหุ่งกับทิดโปรยมวนบ่ครับ คันมวนก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเด้อคลิปนี้สำนีครับสวัสดีครับ